สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการติดฟิล์มกันรอยนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับแหวนและกำไลแห่งความรักนะครับในแบรนด์ Cartier นะครับ ซึ่งลูกค้าส่งมาติดฟิล์มกันรอยแบบขึ้นแบบ ทรี ดี Template นะครับ มาทั้งกำไลแล้วก็แหวนนะครับกำไลนั้นจะเป็นกำไล small size นะครับ เป็นรุ่น Love Small Size นะครับ แล้วก็แหวนจะเป็นแหวน Cartier สาเหตุที่จะต้องขึ้นแบบ ทรี ดี Template นะครับ ก็เนื่องด้วยว่าเช่นนาฬิกาหรือกำไลหรือ accessory นั้นๆนะครับ ยังไม่มี template ในฐานข้อมูลในระบบนะครับ เนื่องจากนาฬิกานั้นเป็นรุ่นใหม่ หรือว่าไม่มี template ในรุ่นนั้น เนื่องจากนาฬิกาหรือว่ากำไลในรุ่นนั้นๆนะครับ ยังใหม่เกินไปแล้วก็ยังไม่มีลูกค้ามาติดฟิล์มนะครับ ก็เลยต้องขึ้นแบบ ทรี ดี Template นะครับ และเมื่อทำการขึ้นแบบ ทรี ดี Template เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะลงฐานข้อมูลในระบบนะครับ เป็น reference รวมถึงกำไลหรือว่านาฬิกานะครับ ก็จะอยู่ในฐานข้อมูลระบบนะครับ คือถ้ามีรอบหน้ามีนาฬิการุ่นนี้เรือนนี้หรือกำไล accessory นะครับ ในรุ่นนี้นะครับ ก็จะสามารถรองรับการติดฟิล์มได้ทันทีนะครับ แล้วก็ทาง Modify Watch Company Limited นะครับ ติดฟิล์มโดยช่างผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับทำให้เชื่อมั่นได้เลยว่านะครับ การติดฟิล์มกันรอยนาฬิกาหรือว่ากำไล accessory ทุกชิ้นนะครับ ทุกชิ้นงานนั้นเนี้ยบออกมาสวยออกมาดูดี แล้วก็งานมีมาตรฐานนะครับ งานก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมส่งงานกลับถึงมือลูกค้านะครับ แล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับ สนใจที่จะมาขึ้นแบบ ทรี ดี Template นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกา กำไล หรือว่า Accessory กระเป๋านะครับ ก็สามารถขึ้นแบบ ทรี ดี Template ได้นะครับ แล้วก็สามารถส่งงานมาทำได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited แล้วก็อีกช่องทางคือช่องทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท modify watch ดอท คอม นะครับ หรือสามารถเดินทางมาติดฟิล์มที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับ พิกัดร้านอยู่ถนนยานาวาตัดใหม่พระรามสามนะครับ เราจะมีคลิปดีๆอย่างนี้ลงทุกวันนะครับ เป็นบริการติดฟิล์มกันรอยนาฬิกา แล้วก็บริการ service นาฬิกา รวมถึงศูนย์ฝึกอบรมช่างซ่อมนาฬิกานะครับ Modify Watch Training Center นะครับ ฝากติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆอย่างนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้เราลาไปก่อน สวัสดีครับ